Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ทำไมมันเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองสี่ละ
เอาว่ะผมมาไวมากคุณ
เฮ้ยทำไมไวกว่า
แน่นอนเพราะเครื่องผมแบบเร็วแรงทะลุรถรถแรงแต่งต่อเลยอะ
หน่อยแน่
เฮ้ย คุณของเยอะเกิน
โอ้ธรรมดา
คุณ
ธรรมดา
นี่
ถ้าเวลาอยู่ไกลๆกดตัวบีพูดนะ
บอกใช่
ครับเนล Spirit Box กับ อี เอ็ม เอฟ ไป
What the type of ผี Get the ghost blow out a candle ต้องต้องเทียนไปด้วย
จอ
แล้วก็ไฟ
โจดโจดหรือว่าจอร์ดวะจอร์ดวิลสัน
น้ำมัน อี เอฟ
are you here?
แล้วก็ซอส
จอร์ดวิลสัน are you here?
เอาเกลือไปด้วยนะ
Hello George เขาชื่อเขาเขาชื่ออะไรนะฮะ
เอาเกลือไป จอนจอน
อ๋อ จอห์น Hello John are you here
จอห์นหรือว่าจอร์ดวะ
John
จอห์นอะ
น่าจะมั้งฮะ
จอนจอนนะจอนนะจอนมีมี
จอห์น do something
เอฟมี
Give us a sign
จอห์นวิลสัน do something
อย่าง
คุยกับผีแล้วต้องกด V แล้วกด B อ่ะ
กด V อ่ะน่าจะกด B หรือไม่ก็กด B เหมือนกันนั่นแหละมั้ง
Give us a sign
แต่ผมกด V เอาดีกว่า
John
Give me a sign
are you here
here
How are you
จอร์ด จอร์ดวิลสัน are you
How are you bro John Hey
ข้างข้างบนอุณหภูมิสี่นะคะ
ข้างบนนะฮะ
ข้างบนค่ะ
โอเคเลย
Do something
Who are you ตรงไหนห้องไหนครับ
Here do something Give me a sign Give us a sign
ข้างบนอะไหน
น่าจะเจอแล้วว่ะห้องห้องเอห้องทำอาหารอ่ะ
ห้องทำอาหาร
ข้างๆประตูเลย ข้างๆประตูเลย
โอเคค่ะ
Hey John you here bro
Here
แต่มันมันมีคนทำของตกอ่ะ น่าจะผีแหละแถวๆเนี้ย
John
Are you here?
Hey
George Wilson do something. Hello? Hello? George Wilson do something.
ไหนเดินมาช่วยหน่อยดิกลัว
Hello?
ไหนอยู่ไหนอะข้างบนเหรอ
ชั้นสองชั้นสอง
John bro where are you
George Wilson do something.
เอ้ยแต่แต่มันหนาวมากเลยนะ อุณหภูมิมันแบบ
ข้างบนเหรอ
ตอนแรกข้างบนอะตรงตรงทางจะขึ้นมาชั้นสองอะประมาณสี่ห้าเลยอะประมาณตรง เนี้ยพอขึ้นมาปุ๊บมันสี่แล้ว
Wilson are you here?
ก็ห้า
George Wilson are you here?
เขาตามหรือเปล่าเขาตามมานะ
แต่ว่า
Here?
แต่ว่าน่าจะอยู่
John
Give us a sign.
ตรงนี้แหละ
Give us a sign.
เขาอาจจะตาม
Hello?
อีฟมาก็ได้
เฮ้ย
Are you here?
Hello how are you John
Are you French? Are you French?
You friendly bro ฮะ
Where are you?
Who are you How are you
I'm fine.
ฮะ คนที่ตอบ I'm fine เมื่อกี้คือคนหรือผี เมื่อกี้ได้ยินคนตอบว่า I'm fine ไหม
ได้ยิน
ได้ยินเหรอแสดงว่าคนข้างบนเนาะ
แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็น
แสดงว่าคน
เกลืออยู่ที่ใครอันหนึงปะ
อยู่อยู่ที่นี่ครับ
ไม่ อ๋อ เขาอึ้งไปเลยเขาไม่ตอบเรา
อ้าว
ได้แล้วผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
งั้นก็โรยตรงนี้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ลองโรยสักสองทีดูอ่ะ
อ่าโอเคค่ะ
จอห์น
How to โรย
ตัว F อะกดนั่งแล้วกดตัว F อะกด C นั่งแล้วก็กดตัว
กด F กด F ใช่ กด F เลยกด F เลย
F
จอห์น จอห์น where are you?
Are you here?
How old are you?
อันนี้ไม่
Where are you?
ไม่แตะจานใช่ปะ
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
Are you here? Do something.
Give us a sign.
Do something. Do something. Do something.
ห้องนี้ลบสี่ครับ
ไหนไหน
ห้องห้องห้องเนี้ยห้องนี้
ลบสี่เหรอ
ห้องห้องเนี้ย
John
ถามอะ
where are you?
ใช่ใช่มี
กองแอปกองแอปค่ะ
John where are you?
ใช่ใช่
John
เล่นเล่น
ย้ายของกันย้ายของ
เสียง ก็ตำแหน่งนี้นะคะ
John give us a sign bruh.
ไปเอาเกลืออีกอันมาแบบ
John where are you?
เกลือหมดแล้ว
Where are you? เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยลบหนึ่งเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เสียงอะไร
เอ้ยเอ้ยโหควันแบบ
มีคนเอาดอทไปแล้วใช่ปะ
อะไรนะอุ้ยอุ้ย
ดอทอะไรอ่ะ
ถามถามเขาได้ไหมคืออะไร
อ๋อเครื่องอันนี้ไงเครื่องเครื่องเมื่อวานที่เราใช้เขียว
อ๋อ ไม่มี
John ๆ
นี่อันนี้คือแบบ
Where are you? เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เปียโนเหรอ John are you a artist?
อุ้ยเฮ้ยไม่มีเสียงคือไม้ตัวตกใจ
John give us a sign. Give us a sign.
อุ้ยนี่ไงตาย
Okay so you are piano เฮ้ย
โอ้
เอ้าไม่น่าขอให้มัน give us a sign เลย
<laughs> เสียงมันน่ากลัวมากอะ
มันอยู่ไหนแล้วอะ
<laughs>
ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วอะ
ไม่รู้อ่ะ มันน่าจะอยู่ในห้องนั่งเล่นปะ
ในรู้แล้วว่า <laughs> ใครกำลังจะโดน
อยู่ไหนอะ ใครอะกูเหรอ
<laughs> ทำไมเสียงมันเข้ามาใกล้ในเรื่อยๆวะ
กูหรือเปล่า อุ้ยแบบมึงเออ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 
หมดละหมดละ
อ๋อหมดแล้วนะ <sighs> ไม่น่าขอ give us a sign เยอะเลย
อ้าวเอ้ยไปอยู่ข้างบนกันเยอะเลยนะ <laughs> แต้ม
โห
อยู่ไหน อันไหนอยู่ตรงไหนนะกินเนี่ย
นี่นี่นี่ไปหลบขวาสุดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยนี่ก็
มันเข้า
เอ้ย
อยู่ขวา
กินยาก่อนก็ได้นะ
อะครับ
โอ้
โห how how to เดี๋ยวในทิ้ง อี เอ็ม เอส ก่อน อือหือห้าเปอร์เซ็นต์
เหลืออะไรอ่ะ อี เอ็ม เอฟ
มี ghost orb นะมี ghost orb
กดออฟ
เออ
มีกดออฟมี freezing ใช่ไหม
มีใครเอาอี เอ็ม เอฟไปยัง
อะไรอีกอะ
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ใช่ คิดเอาไว้ว่าใช่ <laughs> คิดเอาไว้ว่าใช่ ไม่ใช่
Get a ghost to blow out a candle
พอเดินเข้าไปแค่อ้าวไม่ไม่ใช่
แล้วแล้วแสดงว่าเราก็ต้องใช้เครื่อง อี เอ็ม เอฟ อยู่ถูกไหม
นี่ใช้อยู่ นี่เอามา
อ๋อโอเค
อ้าวทำไมตรงนี้มัน
แล้วต้องถ่ายรูปไหมอะ
มันไม่ได้บอกให้ถ่ายหรือเปล่า เลือก
ฮันตู่ฮันตู่ผีชื่อฮันตู่
ฮันตู
หันตู้
แล้วจะหาเทียนไขจากไหนกันนะ candle
นี่จะเดินไปแล้วเหรอคะเอ้ย
จะกลับ จะกลับกันไหม จะจะกลับจะกลับหรือว่าจะทำ quest ย่อยอ่ะ
จะกลับหรือว่าทำ quest ย่อยอ่ะ
ได้หมดเลยครับได้หมดเลยได้หมดเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู quest ย่อยก่อนก็ได้
มันมีอี
มีอี
เอ็มเอฟ
เอ็มเอฟ อะค่ะ
โอ้ย
ใครก็ได้เอา อี เอ็ม เอฟ ไปคนหนึ่งหน่อยดิ ไอ้เดี๋ยวผมเอาไปก็ได้
เทียนไข
นี่ นี่ไปแล้ว
นี่หยิบไปแล้วอะ
เขาได้ยินกูปะ
คาได้ยินคาได้ยิน
<laughs> โอเค
Ghost to blow out a candle
ช่วยด้วยเดินไปเพื่อน
ก็บอกให้ผีเป่าเทียนไขแล้ว อันนี้เหรอ
เป่าเทียน Happy birthday
เทียน
Happy birthday to you to John
เนี่ยทิ้งกล้องก่อนแล้ว
Happy birthday to John Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
กัน
โอเค
<laughs> ร้องจบพอดีนะ
Happy birthday to you
แล้วคือร้องจบพอดีเลยนะ
Happy birthday <laughs> Happy birthday
เขาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ กูแค่ร้อง
เฮ้ยโอ้โห
Happy birthday ให้ฟัง
โอ้โหเป็นตัวเลยผมไม่ได้เอากล้องมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวในนี่ต้องอยู่ในรถนะในต้องบอกเขาแล้วแหละว่า
มันอยู่ไหนอะ อยู่ข้างกูแน่เลยเสียงมันอยู่ข้างกู
มันยังขั้นสิบอยู่มันยังขั้นสิบอยู่
ช่วยด้วย
โหอีฟศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
โอ๊ยมันมันตามกูแน่กูตายแน่ทุกคน ช่วยบอกทีว่ารักพ่อรักแม่ รักน้ำรักปลารักซากุระค่ะ เขาตายแน่เลยอ่ะเขาตายแน่ๆ อมเดินมาแล้วอุ๊ยข้างหูเลยเออ
เอาเรียบร้อย มีคนตายมีคนตาย
ตายแล้วเหรอเดี๋ยว
บอกแล้วมันอยู่ข้างหูเลย
แล้วคือร้องจบเนี่ยกำลังจะเข้าประตูเลย
ไม่น่าลอง Happy Birthday เลยขอร้อง <laughs> คนอยากมาถ่ายรูปปก
เออ
อะโธ่เอ้ย ตรงนี้หลบตรงไอ้นี่ดีกว่า
quest เสร็จหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยหลบตรง
หลักฐานอีกอันหนึ่งคืออะไรครับ
ถ้า ถ้ากูตายคือเหี้ยมากเลย <laughs>
มี
มี fingerprint มี freezing แล้วก็
หัวจุ่มเข้าไปในกำแพงเลย
ghost orb เป็นผีฮันตู่อ่ะ
กลับบ้านด้วย
อ๋อโอเคครับ
เอใช่
อีกคนนึงเลือกแล้วใช่ปะผีฮันตู่อ่ะ
คนหนึ่ง
มี freezing fingerprint แล้วก็
เลือกแล้วเลือกแล้ว
ghost orb ผีตู่
เฮ้ย
<laughs>
freezing fingerprint แล้วก็ ghost orb นะ
ครับ
ไม่ไม่บอกอีกคนนึง
บอก
ผีฮันตู่อ่ะ
เลือกแล้ว
ผีฮันตัวอะไรวะ
เลือกแล้วคุณเลือกแล้ว
ดิโกสตู่ กดแล้วนะ กดแล้วนะ
อีฉันตายอีกแล้วค่ะ มันเหลือศูนย์อะแล้วมันก็เลยเดินหากู
เอาวะสองร้อยเวลหกเลย
สามห้าบาท เออ <laughs>
มีคนตาย
มีคนตายงอนแล้วอีผีบ้า
ทำไมนะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.